สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่วัดปากง่ามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตู้ลำโพงกันนะฮะ ลำโพงวอร์เทคนะครับ เดี๋ยวมาดูดอกนะครับ ตู้เบิ้ลนะฮะ ยิ่งใหญ่มากวันนี้ เดี๋ยวเราไปถามทีมงานกันดีกว่า พี่สวัสดีครับ <laughs> วันนี้ลงกี่ดอกนี่
98
98 ดอก อันนี้พี่สมชายนะครับ วันนี้คืนที่เท่าไหร่ละ
คืนนี้คืนที่3แล้วครับ
คืนสุดท้ายไหมครับ
พรุ่งนี้คืนครับ
อ๋อมีคืนหนึ่ง อันนี้จะเอามาเสริมเพิ่มไหม
ไม่ครับเพื่อนแล้วเดี๋ยว
แค่นี้พอ
เปลี่ยนฮอนมาให้ลองฟังฮอนอีกอย่างหนึ่ง
อันนี้คือเอามาตัวใหม่เลยครับ
ครับ อ่ะ
ดูทีมงานนะครับกำลังเอาฮอนมาเพิ่มนะครับ อันนี้ของชาญชัยเจ้าเดียวเลยไหมฮะหรือว่ารวมกัน
ชาญชัย ฤทัย สมบัติ วัชรินทร์
สี่ทีมงาน ดูนะครับท่านผู้ชม อันนี้เอาเพิ่มหรือว่าเอาเปลี่ยน
ไม่อันนี้ออกเอาสุด
เอาตัวด้านหลังเพิ่ม
ใช่ครับตัวหลังเปลี่ยนเลย
อ๋อเอาตัวนี้ออกไป ตัวนี้เอาออกไปนะครับเดี๋ยวเอาตัวใหม่เข้ามา พี่สวัสดีครับสวัสดีทีมงานทุกคนครับสวัสดีครับสบายดี <laughs> มานานยัง
มาครับพี่ ได้ครับ
ตอนนี้กำลังจะเอาฮอนเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่นะฮะ นี่นะครับ เอาฮอนมาเสริมใหม่นะครับ แต่ผมพามาดูด้านหลังตู้นะครับ เกือบ100 ดอกอะครับ ยิ่งใหญ่มาก วันนี้อาจจะใช้เป็นจอ LED นะฮะ เดี๋ยวพาไปเดินทัวร์ก่อนรอบหนึ่ง วันนี้เราเปลี่ยนมาดูจอ LED นะครับ ดูโครงสร้างด้านหลัง สายอะไรมั่งอะเยอะแยะไปหมดเลย ดูนะครับ ไม่ได้ดูที่วัดนาโคกนะครับ มาดูที่นี่ก็ได้นะครับ วันนี้ก็อลังการเหมือนกัน ใช้เครนนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เอาเก็บนะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวใหม่เข้ามา เดี๋ยวผมต้องถอยห่างนะครับ อันตรายมากนะครับ วันนี้4ทีมงานนะครับ ชาญชัย วอเทคฤทัย วอเทค วัชรินทร์ แล้วก็สมบัตินะครับ
ได้ก่อน เรื่องใหม่ อะไรตัวนี้เพื่อนเรา ของหนึ่ง ไป
นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ อันนี้ผ่านได้บวกใช่ไหม
พี่นี่ทีมงานไหนอะครับ
อยู่วัชรินทร์ครับ
วัชรินทร์
ครับผม
ช่วยกัน
ช่วยครับ เอาทัดมาตั้งให้เขา
สี่ทีมงานเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเอาทัดมาตั้งให้เขาครับ
แล้วฮอนนี่ของอะไรครับ
ตอนของไทย
ของทีมงานไหนครับ
หนึ่งไทยครับ
หนึ่งฤทัยฮอนนี่ของทีมงานหนึ่งฤทัยนะครับวันนี้เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นของผู้ใหญ่เปีย
ต่อที่นี่ยังไม่ต่อเลย
ต่อที่นี่ไม่ต่อเลย
ไปแล้วนะครับ ไปทั้งดุ้นเลยนะครับ
เขาอาสาเองอาสา
อะไรนะเออใช้แรงงานกันดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยใช้แรงงานอ่ะ
ได้มีแรง
เดี๋ยวผมต้องหลบก่อนนะครับ เดี๋ยวจะล่วง
ทีมงาน
<laughs> อันตรายมาก โอ้ เชือกนะครับ ติดเชือกนะครับเมื่อกี้
ความสูงก็6 เมตรนะ
โอ้โห น่ากลัวนะ <laughs> ที่นี้มันดอกเท่าไหร่อ่ะครับ ตรงเนี้ย
ดอกที่4ครับ
24ครับ
ดอก24นี่นะครับ ดอก24นะครับ ตู้ละ2ดอกนะครับ ให้ดูนะครับ มาดูข้างในนะครับ Nexon วอร์เทค อลังการงานสร้าง
ดูไปกองเรือทางนะ ดูสิ เนี่ยทำอย่างนี้ดิ คอยเหมือนเรารักกัน เอาดูนู่นดูนู่น
โอ้โหหลุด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  หลุดแล้วนะครับเชือกหลุดแล้วนะครับ <laughs> อุบิเหตุนะครับเชือกเปื่อยนะครับ
อยู่ต้องมาเอาให้แม่
เชือกน่าจะนานนะ <laughs> เชือกเปื่อย <laughs> ผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับ
เครื่องต้องรู้ด้วยไม่ต้องดูด้วยว่าอันไหน
อันตรายเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเชือกใหม่แล้วนะครับ ขาดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดู เครื่องเสียง ระหว่างรอ ดูขุมพลังนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้เห็นกว้างๆก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปไล่ดู Q 5000R นะครับ 5000 RMS เดี๋ยวไล่ดูทีละตัวนะครับ นี่ครับ แถวละ4นะครับ มีตระกูล Q 5000R แล้วก็ 5000 RMS นะฮะ อีกแถวนี้ก็จะมีเพิ่มเข้ามาครับน่าจะเป็น พวกเสียงแหลมนะฮะ ดูข้างบนนะครับ นะครับ
ย้อนกลับมาหน่อย ปล่อยกลับมาทั้งคู่เลย
ฝั่งละ4แถวนะครับ แถวละ4เครื่องนะครับ4แท่นนะครับ ตรงมิกนี่ยังไม่เปิดนะครับเดี๋ยวต้องรออีกแป๊บหนึ่ง เยอะมากครับวันนี้ น้องๆวัดนาโคกนะครับ น่าจะน้องๆวัดนาโคกเนาะ <laughs> เสียดายปีนี้ไม่มีนะ นี่นะครับท่านผู้ชม98นะครับ98ดอกนะครับ24นิ้ว จากประสงค์ Power and กระแสนะครับ PS Power 300 ES นะฮะ นี่นะครับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าวันนี้นะครับ ของกำนันยุ่งนะครับ นี่นะฮะ กำนันยุ่งนะครับ ประสงค์ภาพยนตร์แอนกระแส เดี๋ยวพามาดูในงานนะครับว่ามี อะไรบ้างนะครับดูบรรยากาศนะครับ วันนี้ยิ่งใหญ่มาก เดี๋ยววันนี้เริ่มคึกคักกันแล้ว